I T Corner.
ค่ะ ก็มาถึงช่วง ไอ ที อัปเดตกันแล้วนะคะสำหรับเรื่อง Up Up In In ที่ทำให้ท่านผู้ชมนั้น In Trend อยู่เสมอค่ะ ส่วนจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา Intel ประเทศไทย ได้จัดงานสรุปเทคโนโลยี Intel ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พร้อมทิศทางตลาดและเทคโนโลยีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขึ้น โดยคุณเอกรัตน์ อวยสินประเสริฐ กรรมการผู้จัดการบริษัท Intel Microelectronics ประเทศไทย ได้เผยรายละเอียดเกี่ยวกับเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันและเทรนด์ในอนาคตของโน้ตบุ๊กด้วยค่ะในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คาดว่าจะมีผู้ใช้คอมพิวเตอร์มากกว่า หนึ่งพัน ล้านคน มีอุปกรณ์ไอทีมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านตัว ซึ่งในเมื่อมีผู้ใช้ไอทีมากขึ้น การรับส่งข้อมูลในโลกอินเทอร์เน็ตก็จะมีปริมาณมากขึ้นไปด้วย ซึ่งในปีต่อไปนี้ ผู้ให้บริการก็จะเริ่มเปลี่ยนมาใช้บริการ Cloud Server มากขึ้น เพื่อรองรับผู้คนใช้บริการ และข้อมูลที่นับวันมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆค่ะทิศทางต่อไปของ Intel คือ การตั้งการผลิตและการดำเนินธุรกิจในทวีปเอเชียมากขึ้น โดยมีพนักงานกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คน ที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยี เพื่อรองรับการผลิตในปริมาณมาก อีกทั้งยังร่นระยะเวลาในการทำงานของระบบซัพพลายเชนให้กับการผลิตทั่วโลกได้ถึงร้อยละสี่สิบ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสามซึ่งฐานการผลิตรายใหญ่ของ Intel จะตั้งอยู่ที่ประเทศจีนค่ะสำหรับระบบรักษาความปลอดภัยในก้าวต่อไปนั้น McAfee ได้กลายเป็นบริษัทลูกของ Intel เรียบร้อยแล้ว คาดว่าจะมีการผลิตชิป ซี พี ยู แบบใหม่ที่ตอบสนองการทำงานทางด้านฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ เสริมความปลอดภัยมากขึ้น เพราะมันทำงานรักษาความปลอดภัยโดยอัตโนมัติทันทีในฮาร์ดแวร์นี้เลยค่ะ โดยไม่ต้องติดตั้งซอฟต์แวร์รักษาความปลอดภัยเพิ่มเติมค่ะนอกจากนี้ Intel ได้จับมือกับ Mastercard ในการใช้โน้ตบุ๊กยุคใหม่ในอนาคตอย่าง Ultrabook ในการใช้จ่ายซื้อสินค้าแบบออนไลน์รูปแบบใหม่ที่มีความปลอดภัยสูงขึ้น โดยไม่ต้องกรอกหมายเลขต่างๆอะไรบนโลกออนไลน์ เทคโนโลยีนี้เรียกว่า PayPass ค่ะ สำหรับคอมพิวเตอร์ในอนาคตนี้ล้วนมาจากความต้องการของผู้ใช้ที่ต้องการตอบสนองการใช้งานตั้งแต่การเปิดเครื่องคอมโดยใช้เวลาอันสั้น พร้อมใช้งานได้ทันที ไม่นิ่งอยู่กับที่ และใช้งานได้คุ้มค่าในราคาที่ใช้ทุนต่ำค่ะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ เทคนิค Screenification ยังคงถูกนำมาใช้เพื่อยกระดับคอมพิวเตอร์ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ปัจจุบันการเลือกคอมพิวเตอร์ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ตัวเครื่องอีกต่อไป แต่ยังรวมถึงหน้าจอด้วย ต่อไปนี้จะมีคอมพิวเตอร์ที่มีรูปแบบและดีไซน์ต่างๆเพิ่มขึ้น พร้อมกับตัวเลือกของหน้าจอที่มีความหลากหลาย เพื่อให้เราได้เลือกคอมพิวเตอร์ที่สามารถตอบสนองความต้องการในชีวิตประจำวันได้ดีที่สุด ตั้งแต่ชนิดของจอและขนาดของหน้าจอ ตลอดจนเทคโนโลยีการแสดงภาพบนหน้าจอ บนอุปกรณ์ต่างๆ เช่น คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต มือถือสมาร์ทโฟน เป็นต้น โดยเทรนด์สินค้าไอทีในปีหน้านี้ รูปแบบจะเป็นอย่างไรนั้น ขึ้นอยู่กับความคิดความรู้ของผู้บริโภคเป็นหลัก และอุปกรณ์ไอทีที่ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ Intel จะชูเทคโนโลยีการผลิตแบบ ยี่สิบสอง นาโนเมตร ชื่อ codename ว่า Ivy Bridge บนโน้ตบุ๊กแห่งอนาคตที่เรียกว่า Ultrabook ที่มีคุณสมบัติบางเบา แต่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพ ที่จะทำให้โน้ตบุ๊กในชิปเซ็ตใหม่นี้ ทำให้การใช้งานแบตเตอรี่บนโน้ตบุ๊กได้ยาวนานมากขึ้น อาจถึง แปด ชั่วโมงขึ้นไป สมรรถภาพของเครื่องที่แรงและดียิ่งขึ้น มาพร้อมกับพอร์ต ยู เอส บี สามจุดศูนย์ และพอร์ตส่งข้อมูลความเร็วสูง Thunderbolt สังเกตหากใครมี Mac รุ่นใหม่ ก็จะมีพอร์ต Thunderbolt ติดมาด้วย การแสดงกราฟิกที่ดียิ่งขึ้น รองรับการชมวิดีโอแบบความละเอียดสูง แบบ High Def และมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ทันสมัยและดียิ่งขึ้น ตอบโจทย์ให้กับผู้ใช้งานค่ะ โดยชิปเซ็ต Ivy Bridge จะพัฒนาต่อเนื่องเพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่ยุคของ Haswell ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วย โดยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะเป็นปี Ultrabook เป็นเฟสที่สอง คาดการณ์ว่าจะทำให้เกิดส่วนแบ่งตลาดให้ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยมีผู้ผลิต ห้า รายที่เริ่มผลิต Ultrabook แล้ว ตัวอย่างแบรนด์ที่คาดว่าจะผลิตและจำหน่าย Ultrabook ในประเทศไทยคือ Acer Asus Lenovo และ Toshiba เป็นต้น ทราบเบื้องต้นมีการผลิตในไทยไว้แล้วประมาณ หนึ่งพัน เครื่องค่ะ ส่วนในด้านพวกอะตอมจะมาใช้เป็นโปรเซสเซอร์สำหรับแท็บเล็ตและสมาร์ทโฟน ที่ตอนนี้ยังไม่เห็นอุปกรณ์พวกสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตที่ผลิตจาก Intel เลย คาดว่า Intel จะพัฒนาอะตอมนี้ในการทำงานร่วมกับอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องสถานการณ์มหาอุทกภัยในไทย ในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน ทำให้กระทบต่ออุตสาหกรรมไอทีชะงัก และยอดการซื้อสินค้าไอทีลดลง โรงงานกว่า แปดร้อย โรงงาน เอส เอ็ม อี กว่า ห้าแสน ราย ได้รับความเสียหาย Intel ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมด้วยเช่นกัน ทำให้ยอดซื้อคอมพิวเตอร์หายวับไป สี่แสน เครื่อง แต่คาดการณ์ว่าหลังวิกฤตน้ำท่วมไทย ช่วงไตรมาสแรกจะมีคนซื้อคอมพิวเตอร์และโน้ตบุ๊กใหม่เป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เพราะคอมเสียหายจากน้ำท่วม ผู้บริโภคต้องการซื้อคอมใหม่มาใช้งาน และอีกปัจจัยหนึ่งก็คือ สามจี ที่คาดว่าจะเริ่มใช้งานอย่างแพร่หลายทั่วประเทศไทย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ แม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากเรื่องราคาของฮาร์ดดิสก์ที่สูงขึ้นก็ตาม คาดว่าสถานการณ์ขาดแคลนชิ้นส่วนในการผลิตคอมพิวเตอร์จะคลี่คลายภายในไตรมาส สอง ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ และนี่คือบทสรุปทิศทางเทคโนโลยีที่คาดว่าวงการคอมพิวเตอร์จะไปในปีนี้ค่ะ